ที่เก่าเวลาเดิมพี่น้อง แต่ว่าคนโอ้ที่เก่าแต่คนละเวลา คนละเวลานะจ๊ะ ตอนนี้ต้นไม้ กำลัง ออกดอกออกใบ ตอนนั้นมามันแบบว่า ยังบ่ทันออกดอกออกใบนะพี่น้อง นี่ดอกแอปเปิลดอก เชอร์รี่กำลังออก เนี่ย กำลังออกสวยเลย พี่น้อง กำลังออก อันนี้ต้นเชอร์รี่ป่าพี่น้องนี่เชอร์รี่ป่าเด้ เนี่ย ออกดอกขาวสะพรั่ง ทั่วป่า มีทุกหม่องทุกบ่อนพี่น้อง นั่นก็เป็นทะเลสาบงามบ่ นี่แหละจ้า พุ่นน่ะขาวเต็มป่าเลย เชอร์รี่ป่าพี่น้องเชอร์รี่ป่า ต้นไม้กำลังเขียวงาม มันจะเป็นจุดชมวิวนะพี่น้องเนาะ จุดชมวิว ขาวเต็มป่า ผู้ชาย ย่างเลาะอยู่พุ่นโอ้ยผู้ชายแม่ใหญ่นาคือมาหล่อคักแท้ <laughs> นี่ก็จะเป็นต้นแอปเปิลต้นเชอร์รี่ป่านะพี่น้องเต็มนึง ก็จะเป็นโขดหินพี่น้อง ไปเฮาไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งไปเบิ่งต้น แอปเปิลเนาะ ต้นแอปเปิล อันนี้ก็จะเป็นอิหยังก็ เชอร์รี่ป่าพี่น้องเชอร์รี่ป่า หม้องนี้เขาสิแม่นต้นแอปเปิล แต่ว่าอัน แม่ใหญ่นางมาพ้ออัน ป่าผักเสี้ยนอีกแล้ว ป้าสิพามาเบิ่งอันต้นผักเสี้ยนน้อย ป่าผักเสี้ยนพี่น้อง อยู่ในป่าผักชีล้อมนี่ล่ะจ้า ไปมาเบิ่ง ถอนไปอันปลูกอยู่เรือนซะเนาะ นี่พี่น้อง แม่นเบิดเดินนี่แม่นเบิดจุ่มนี่แม่นเบิดเลยขึ้นนี่ก็สุบลบเลยจ้านี่ ต้นผักเสี้ยนเลยนี่ แม่นเบิดซุหม่องซุบ่อนพี่น้องนี่ นี่ล่ะต้นผักเสี้ยน นี่ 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 อันนี้ต้นอ่อนเขา นี่เด้ ถอนไปปลูกใส่เปียง นี่แม่นเบิดเลยพี่น้อง แม่นเบิด พุ้นน่ะ จุ่ม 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 ยาว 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 ยาวไปพุ้น แม่นเบิดเลย เอาไว้นี่ล่ะเนาะ เดี๋ยวเขาใหญ่เขามาเอาไปคั้นส้มเนาะพี่น้องเนาะ ไป เฮาไปเบิ่งอัน นี่ล่ะ เอาไว้นี่ล่ะ เดี๋ยวอันใหญ่แล้วสิมาเอาไปคั้นส้มเด้อ ฟ้าวใหญ่ ปะ เฮาไปเบิ่งอันต้นแอปเปิลป่า ส่วนมากชีวิตก็อัน หาเบิ่งของป่า หาเบิ่งธรรมชาติจั่งซี้ล่ะพี่น้อง บ่ได้มีเนื้อหาสาระอิหยังดอก หาเบิ่งดอกไม้ป่า ต้นไม้ป่าไปจั่งซี้ แนวชีวิตเฮามักแบบนี้เนาะ นี่ นี่ก็จะเป็นอันนี้ดอกแอปเปิลดอกนี้พี่น้อง มันย้อนแสงบ่ ไปถ่ายทางนี้ ฝนมันครึ้มพี่น้องเอ้ย มันครึ้ม มันก็เลยบ่เห็น เอาถ่ายทางนี้ ฟ้ากับดอกไม้มันก็สีคือกันเนาะ ขาวคือกันเนาะ ถ่ายทางใดค่อยสิแนมเห็น ว่าเขาสวย ย่างไปถ่ายไกลๆ ไป เมินตุลุยตุลายซะ มันเป็นโขดหินนี่พี่น้อง นี่ดิ งามบ่หมู่เจ้าว่า อันนี้ดอกแอปเปิลหรือดอกอันเชอร์รี่ น่าจะเป็นเชอร์รี่นะเนี่ย เชอร์รี่ป่า หรือแอปเปิล ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เนี่ย ถ่ายแบบนี้มันค่อยเห็นความสวยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ น่าจะเป็นเชอร์รี่แหละ เนี่ย เต็มเลยพี่น้อง เดินนี่ ว่าแม่นๆ เบิดเลย ผ่านมาก็มาถ่ายเบิ่งพี่น้อง มันสวยๆ อากาศดีๆ เนาะ นี่ ขาวเต็มเมืองพี่น้อง มันอาจสิย้อนแสงแหน่ เพราะว่ามันฝนสิตก ฝนมันรินตกรินน่ะนะ ฝนตกริน ถ่ายมุมนี้ดีกว่า สวยดีเนาะพี่น้องเนาะ งามบ่ นี่ เออ มุมนี้สวย เนี่ย มุมนี้ก็สวย สีชัดดี คันถ่ายขึ้นเทิงฟ้าแล้วมันสีเดียวกันกับฟ้านะ สีขาว <laughs> เพราะว่าฝนสิตกนะพี่น้อง ฝนมันตกรินอยู่เด้เดี๋ยวนี้ หาเบิ่งต้นหมอกต้นนั่น